สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า โอ้หล
เอา
งนึกว่าบ่แม่นช่องเจ้าของ
เอาบ่
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันกับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เนาะค่ะมื้อนี้เบียร์มากับน้องต่ำเด้อค่ะ
ค่ะ มื้อนี้สิมากิน หมึกคือเนี่ยก็พี่เบียร์
หนวดหมึก
หนวดหมึกราดไม่ใช่ราดสิจิ้มสิจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
จิ้มซีฟู้ดเด้อค่ะอันนี้ตำเผ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เอาโยกโซ่เพิ่นพ่วงเพิ่นบ่เห็นหง
หอมแห้ง
อยากกินค่ะพี่น้อง
พริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมเนาะ
รากผักชีอุ้ยโดดเด่น
โดดเด่นเลยแม่นค่ะ น้ำลายแตกเด้
นี่ ฮะ
หนวดหมึกใหญ่ๆเลยค่ะ
หนวดแบบใหญ่ๆแฮง
อ่ะ
สิบอกเด้อค่ะว่าอยู่กาฬสินธุ์พี่เบียร์เนี่ยไม่ได้กินใช่ไหมหนวดนี้ไม่มีขายเนาะ
เดือนหนึ่งละไม่เห็นมีคนเอามาขายนะคะแม่อยากกินมาก ก็เลยมานี่ก็เลยจัดหนวดหมึกเลยค่ะพี่น้องค่ะ
มากับมาออยเอาลูกเฮากลับไหม
เอาร้านเมื่อนำ
รีบ หลานเมื่อน้ำรีบบินอยากไปน้ำปลาเบียร์ว่าสั่นว่าของขวัญที่ตนของขวัญหน่อยให้น้ำเอื่อย เอามา
เรียนอะไรนะ
เอา อุ้ยมามามาจ้ะพี่น้อง
มาจ้ะ
เอามาใหม่เหรอ
เอามาใหม่ มาค่ะพี่น้องค่ะ
อร่อยมาก
เอาบอ หนวดใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง
อร่อยมาก อร่อยมาก ผมอยากเหรอ ไงเธอบอกอ่อนคือกระด้งมาท่านแล้ว อร่อยมาก
ทำไมกินคำโป่งจังอ่ะ
มีคนมาตอบ
มือนี้ก็สิอนระเวงในจักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ ภายในบ้านค่ะเด็กหน่อยกับเต็มค่ะ กรอบนะต่ำเนาะ
แบบ ถ้าอยู่ไห่
จับค่ะ แบบไม่แล้ว
แม่เกี่ยวแม่ผมนะ
แซ่บยัง ไม่อ้วน
จับจนอ่าน ง่อย
เอาตัวไหนรู้หมดจัด แต่ไม่เดือดมันโมงครับ เอาโต๊ะ แก้วหรอ กินอยู่ เอาลงไว้น้องจะมันกินอยู่เลยล่ะ
อืม
เราขึ้นรถ
หวานนึงอ่ะ
นี่โทรศัพท์สีแดงไหม
พี่อยู่ตั้งแต่พี่ถือไปรถของหนู
มีวิ่งโทรศัพท์สีแดงอยู่ไหน เอามา เอาดอกสีแดงมา
ลูกกินหมดละ
ข้าวจะกินไปเนี่ยไป
กินซั่วเบิ้ง แม่น้องว่าอยู่
ตะมูตะมี บักมาลาเป็นเหลือกมาแบบตะมูตะมีแห้ง
ประกอบเอ้ยประกอบว่าขม กรอบไหม
กินไงไม่ได้ไม่สิคมข้อบ่
บอกมาผม
เอาแม่ว่าปิดลงก่อนนะ
กรอบอ่ะ
แซ่บเนาะ
เอาให้น้องเลยแม่
กินเล่นซื่อๆก็แซ่บ
นี่เลยเดี๋ยวพ่อทำให้
ต้องกิน
อืม ชุบกระเป๋าเสือฟ้าเหรอ
อืม
<laughs> เอาร้านไปยืนน้ำหาพี่น้อง
ริบบิ้นเนี่ย ดีใจได้ไป
ริบบิ้นอยากไปอยู่น้ำอาย
ไม่หมดละของขวัญที่ตน
อืม
อืมที่สอง อุ้ย
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำหมึก อุ้ยเอาอีกแล้ว พอดี แม่แล้วอยากกินบ่ แม่แล้วกินไปเนี่ย
เออเราอยากกินดีแหละ
ลวกเพื่อแล้วยืนหนวดหนึ่งอะ
อืม แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องมันกรอบเนาะกรึบกรึบ
กรอบ
เบียร์มากินแห้งค่ะหนวด มากินเบิดบานแหละถ้าว่าเป็นหนวดปลาหมึกอะค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
สุดยอดเลย กินเกี๊ยวเลย
เอาจัด อืม อืม
มาอันสี่มือ สี่มือหามือข้าวเดียวค่ะพี่น้องคือจังมากแค่มือเดียวนี่ไหม
แป๊บเดียวเนาะ คือมาว่าละมือนี่กับ
อืม คือจังมากข้าวเดียวนี่ค่ะ ดูร้อยมือกับอะไร
อืม
สายฝ่าเลี่ยน
เราเรียนหนังสือ
อืม
หืม
กับแกล้มสันเดย์เนาะตำเนาะ
เขาแจมกันเดียว
เบียร์เย็นๆอุ้ย
อืม มีตลอดลืม
ดื่ม
อืม แซ่บแห้ง กินสดรสได้ไหมเนาะ เอาเฮ้ยมาสอนออก พี่น้องคือที่เครื่องสอนน้ำเฮาได้เนาะแม่นบ่ มันต้องมีคนว่าแน่ๆเลย เฮ้ยเครื่องสอนนะเอาสอนออกแน่ติ ออกแล้ว
นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้
อืม
เต็มเลย
ว่า ดื้อจัง
ไม่อยู่ที่อ้วนขึ้นนะ
อือ
ไปไหนหนูจะไปไหน ไปไหนหนูจะไปไหน
อ้วนมาว่าแต่ว่าขาวขึ้นนี่
อืม อุ้ยหนวดแดงค่ะ
มันอิ่มเหรอ ใจหลายแห้ง
หนวดใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ
ไปมา
มานะ
อืม ขอบคุณครับ
มานี่
มาไหม
ใจอ้วนเอ้ย จ้าสวยก่อนสวัสดีครับก่อน
ดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ครับ มาเร็ว
สวัสดีครับค่ะ
งานอยากหลายเดี๋ยวพาไปดูลิง น่ะใครน่ะ ใครน่ะ
ใคร
ใครน่ะ
ใคร
ฮะ ใครน่ะลูก ฮะ ปกมาโน ใครน่ะ
หืม อ้วนอ้วนเลย กันเขียวมัน กัดได้มั้นี่เอ้ย
กำลังอ้วนกำลังเป็นจะไฟค่ะ
จากหัวแต่ว่าอุ้มขึ้นแอล อุ้มขึ้นแอลว่าย่อมลงแม่
ขาบไว้
ขาบไป อู้แสบแม่งหน่อย
มาอ้วนมา อ้วนมาเขาจะป้อนสักคำ
เอ้ย
ยิงน้อยนึงไว้แม่กิน
น้องตั้มก็อยู่สิป้อนจังได๋
เผ็ด แสบแห้ง
เอามา ปากมา
เนี่ยก็อยากป้อนผัวก็อยากจับกินเอง เอามาละเนี่ย กรอบครับ
น้ำจิ้มเด็ดแห้ง ตำเฮ็ดแบบเผ็ดจีดจานแห้งค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บ
เมื่อวานเพิ่นเอาอันปูดองกับอัน กุ้งบ่หรือว่าปูดองบ่
ปูดองอย่างเดียวขาย
ปูดองไปขาย น้ำจิ้มแซ่บแซ่บค่ะเมื่อคืนก็เฮ็ดกินกัน อ่ะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เบียร์ก็กับน้องต่ำก็กราบขอโทษขออภัยน้ำเด้อค่ะ กับความอลวนอลเวงเนาะค่ะของครอบครัว <laughs> ก็สีแบบมีเสียงนั่นนี่แน่จักหน่อยเพราะว่า อยู่กันหลายคนค่ะพี่น้องแล้วก็ขอโทษขออภัยกับการกิน
มูมาม
เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้เบียร์ก็ต่ำก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีจ้า